เอาเลยครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม HIDE.io นั่นเองนะครับผม เกมนี้ก็เป็นเกมแนวซ่อนหาซ่อนแอบ โดยที่ฝ่ายแอบก็ต้องแอบ ฝ่ายหาก็ต้องหา นั่นเอง ถูกต้องแล้ว อย่างนี้ก็ได้เหรอ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันผมขอมาเปลี่ยน skin กันก่อนกันแล้วกัน ได้ skin อะไรเอ่ย โอ้โห เชดโด เหมือนเพิ่งบาดเจ็บมานะครับผม ไม่รู้ว่าไปต่อยกับใครมาหรือเปล่า มากันแล้วครับ ด่านแรกที่เรามาเปิดประเดิมกันก็เป็นถนนใหญ่หรูหรานั่นเอง เอาละเราจะได้เป็นอะไรมาดูกันครับผม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์เชดโดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้โห มาเป็นตึกเลยคุณผู้ชม จะใหญ่ไปไหนวะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปอยู่ตรง นี่เลยสวนสาธารณะแล้วติดอะไรเนี่ยต้องกระโดดนะครับ โอเค เราต้องไปอยู่นี่เลยใกล้ๆห้องน้ำนะครับผม เอาละมาอยู่ตรงไหนดี ตรงนี้ดีไหม นี่ดีกว่าครับคุณผู้ชม หันหน้ามาทางนี้ เอาละอย่ามาขวางผม ผมล็อกแล้วผมอยู่ตรงนี้ <laughs> ทำอะไร แย่งที่ได้ก่อนนะครับคุณผู้ชม เอาสิ เอาละสำหรับตัวละครของผมก็ชื่อมึนยาดองนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทำไมโอ้ยแม่เอาละถ้าใครเจอก็ระวังนะครับผม อย่าเข้ามาใกล้ผมกันแล้วกัน ระวังจะมึนไปด้วยกัน โอเคมึนยาดองนี่แหละครับคุณผู้ชม อันนี้อะไรวะเนี่ย โตละแอบที่ไหนก็ได้ <laughs> โคตรเนียน เอาละตรงนี้เป็นป้ายนะครับผม ป้ายหน้าร้านมาสุดยอด โคตรเนียน อ้าว โดนไปแล้วครับผม โอ้โห ไม่เนียนเลยพวกนี้ เรายังเนียนอยู่ครับตอนนี้ ไม่มีใครหาเราเจอ ตรงนี้ก็เป็นตู้โทรศัพท์เหมือนเรานะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเนียนไหม เนียนไหม โอ้โห ไม่เนียนครับ แต่เรายังเนียน เฮ้ยพี่ ไปไหนเนี่ย อย่า อย่ามาตรงผมสิ ไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยยังได้อยู่ครับคุณผู้ชม โอ้โห เหลือเวลาสองนาทีครับผม มาอีกแล้วครับผม เอางง งงดิจังหวะนี้ เอางง เฮ้ยเฮ้ยไปที่อื่นเลยพี่ อย่ามาตรงนี้ มันอันตรายนะเนี่ยคุณตำรวจ คุณตำรวจไปตรวจยาที่อื่นเลย <laughs> แล้วถังขยะตรงนี้ก็ยังเนียนอยู่เหมือนเดิมนะครับผม ไม่มีใครเอะใจเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตึกขยับได้ครับคุณผู้ชม ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ โอ้โห แม่ตัวโคตรใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แกไปอะไรตรงนั้น ไปอะไรตรงนั้นหุยรอดครับผม แม่ หมดเวลาครับผม ทีมซ่อนแอบชนะเว้ย มาต่อกันเลยกับด่านที่สองนะครับผม เป็นด่านบ้านนั่นเอง เราจะได้เป็นอะไร เอาละไหนดูซิกระถางต้นไม้ เฮ้ย กระถางต้นไม้ ไว้ตรงไหนดี เอิมเอาเป็นว่าตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่เลยนี่เลย บนนี้บนนี้ น่าจะเนียนอยู่ กระโดดขึ้นไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติด กระโดดขึ้นมา นั่นแหละสวย โอเค ขยับให้มันแบบเนียนๆหน่อย เอาล่ะ ตอนนี้ก็น่าจะเนียนแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นล็อกเลย เอาล่ะ ไม่น่าจะมีใครรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ แล้วมีคนมาแอบตรงเราด้วยนะครับผมกำลังแอบดูแอบดูใครวะเฮ้ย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  รอดไหมโอ้โหรอดครับผมยังเนียนจ้าเอาละโอ้โหพี่แกนี่เก็บเรียบครับผม ว่ายังไงเดินผ่านเราไปแล้วจ้า ตาถั่วหรือว่าตาฝ้าวะเนี่ยเฮ้ยหาผมไม่เจอ <laughs> ของค่อนข้างจะเล็กนะครับเพราะฉะนั้นเราค่อนข้างจะได้เปรียบเลยตรงนี้คืออะไรน้ำหมักป้าเชงเชดโดชื่อนี่โคตรเฟี้ยวเอาละต่อยมั่วสิจังหวะนี้ต่อยมั่วไปดิเฮ้ยเอาว่ะ รอดไหม รอดนะครับผมซีบิงก็มานะครับผมแม่คนละคนแล้วจ้าเฮ้ยเฮ้ย หนังสือขยับได้ครับคุณผู้ชมตอนนี้เหลือเวลาอีกสองนาทีเท่านั้นผมว่า ยังไงเราก็รอดอะบอกเลยเอาสิแม่เดินผ่านกันไปหลายคนแล้วทหารตัวเขียวว่ายังไง แล้วคุณผู้ชมดูตรงนี้ครับผมกระถางต้นไม้ใครมันจะมาหาตรงนี้วะเนี่ยเพราะว่าที่ตรงนี้เป็นที่เกิดนะครับของพวกหานั่นเองเอาละ ยังเนียนไหมยังเนียนอยู่ครับเพื่อนของเราก็เนียนโอ้โห สุดยอดหาดิงงไปดิจังหวะนี้ เรียบร้อยครับผมโอ้โหไม่รอด รู้สึกว่าพี่แกมาเอะใจที่หลังนะครับตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตเก้าชีวิตเท่านั้นแม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็ดโง่ <laughs> มันเดินว่ะเฮ้ยเอาว่ะพี่แกเริ่มเดินเอาผมเดินด้วยกันแล้วกันเอาไปสิมาสิเออเดินแล้วจ้าไม่มีใครจัดการเราได้แน่นอนตอนนี้เริ่มเดินกันมันเลยเราไปเยาะเย้ยพี่แกหน่อยกันแล้วกันสวัสดีครับพี่ผมอยู่นี่เห็นผมหรือเปล่าอ้าวไม่เห็นด้วยโอ้โห ไงครับรอดอีกแล้ว มาต่อครับผมกับพื้นที่รกร้างแม่ด่านนี้ก็ดูเหมือนว่าจะค่อนข้างยากนะครับคุณผู้ชมเอ้า เราได้เป็นทีมตามหาว่ะอย่างนี้ก็มันสิครับจังหวะนี้บันเทิงแน่นอนเตรียมตัวครับคุณผู้ชมมาครับได้เวลาออกลุยกันแล้วจัดไปเลยมีใครอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคนหามันน้อยจังวะ มีสองคนเท่านั้นเองเหรอเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเดี๋ยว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 มันขยับได้เฮ้ยต่อยสิเฮ้ยต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนต่อยไม่โดนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรนี่คิดว่าจะรอดเหรอไม่มีทางรอดหรอกจัดไปครับผมหนึ่งศพห้องนี้มีอะไรแปลกตาหรือเปล่าสำรวจดีๆครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าอี้อันนี้มันใช่หรือเปล่า ใช่ไหมลองดูไม่ใช่ครับผมแม่พลาดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรขยับขยับ ตรงนี้อ๋อชื่อเพื่อนของเราแม่ตกใจกล่องพยาบาลนี่มันใช่ไหมลองดูครับไม่ใช่ด้วยโอ้โห ว่าไงเพื่อนหาสิมามองหน้ากันทำไมอ้าวขวางทางอีกขวางทางอีกอ้าวอ้าวติดติดอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดโอ้โห <laughs> ติดเฉย เหลือเวลาอีกสองนาทีเท่านั้นมาดูห้องนี้อ้าวตรงนี้มันแปลกตาครับอุ้ยไม่ใช่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ครับผม ผมว่าตรงนี้มันไม่ใช่ละมันลอยได้อ้าว ลอยได้ก็ได้เหรอวะโอ้โห นี่แหละผมว่าห้องนี้มันต้องมีอะไรแน่นอนนี่เลยถังดับเพลิงตรงนี้ มาต่อกันอีกหนึ่งด่านกันแล้วกันนะครับผมเป็นด่านหมู่บ้านนั่นเอง ขอเป็นทีมนั่นแหละซ่อนแอบครับผมโอ้โหตรงนี้ เราเป็นรั้วรั้วตรงไหนดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาทางก่อนตรงไหนเนียนนี่เลยผมเจอแล้วครับคุณผู้ชม นี่เลยนี่แหละตรงนี้เนียนแน่นอนครับผมเอาละล็อกไปเลยไม่มีใครหาเราเจอแน่นอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วตรงนี้มันคืออะไรโอ้โห ผมว่าพี่แกไม่น่าจะรอดแน่นอนครับ มาแล้วครับทีมหาเริ่มมากันแล้วรอดไหมโอ้โห เริ่มมาก็แบบเจอกันไวมากนะครับเรายังเนียนอยู่ไหมเนียนแน่นอนครับผมฟันธงเลยไม่มีใครหาเราเจอ เฮ้ยมันมาว่ะตำรวจมันมาว่ะอ้าวพลาดสิพลาดไปเดเป็นไงครับผมเนียนเฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรมันขยับได้ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้โห เธอไปแจ้กันแหมดูชื่อครับผมสุดยอดจริงๆเฮ้ยเฮ้ยแล้วพี่แกมาวนอะไรอยู่ตรงผมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่แกก็ตีผิดมาโดนผมหรอกเฮ้ยอย่าโอ้ยมาลุมกันเต็มเลยไม่น่าจะรอดเจ๊เจ๊ไม่รอดแน่นอนเจ๊แล้วดูครับเรียบร้อยโอ้โห เป็นไงล่ะ ยังโอ้โหนั่นไง แถมให้กันไปอีกหนึ่งด่านกันแล้วกันมาดูซิว่าด่านนี้เราได้เป็นอะไรวะโอ้โหเป็นถังสีนะครับคุณผู้ชมถังสีมันควรจะอยู่ตรงไหนดีนี่แหละตรงนี้เลยล็อกครับผมใต้บันไดตรงนี้ไม่น่าจะมีใครเจอนะเอาละพวกพี่แกเริ่มหาครับผมหาเลยหาผมเจอนี่เอาไปยี่สิบ <laughs> ยี่สิบเชดโดหายากละสิด่านนี้โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูชื่อครับผมกูไม่รู้กูหา <laughs> สงสัยจะโดนมาหลายตัว แล้วตรงหน้าของเราก็มาเป็นท่อนปูนเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วดูชื่อพี่แกสะบึม <laughs> สมกับชื่อจริงๆเฮ้ยเฮ้ยโอเค นึกว่าพี่แกจะไปหาเราเรายังเนียนครับผมอยู่ใต้บันไดไม่มีใครเห็นแน่นอนมึนยาดองครับผมไม่เอาเจ๊เจ๊ยาเจ๊ยาเจ๊เดินไปเลยโอ้โห ไม่รอดก็ต้องรอดแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้โคตรเนียน <laughs> ชื่อโหดร้ายจริงๆแม่ไม่มองก็ได้ครับผมตรงหน้าพี่เองตรงหน้าครับผม เฮ้ย สงสัยพี่แกจะต่อยผิดอิฐนะครับผมโอ้โหเกือบไปแล้วตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบวิเท่านั้นนะครับผมสงสัยจะเซอร์กันเลยตอนนี้แม่ดีนะเราได้เป็นถังสีถังสีนี่มันแบบสุดยอดจริงๆครับโคตรเนียนเอาละนี่เลยออกไปทักทายพี่แกกันหน่อยกันแล้วกันเฮ้ยสวัสดีมีใครมาตีผมหรือเปล่ามาต่อยผมหน่อยซิผมอยู่นี่มีใครเห็นผมไหมไม่มีนะครับผมโอ้โห หมดเวลาครับทีมแอบชนะเอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อนเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ